อีกหนึ่งตัวละครที่ใน patch นี้เก่งมากๆครับในส่วนของบาสชั่นนะครับวันนี้ก็จะลองพาไปลง rank ดูเพราะผมเชื่อว่าหลายๆคนหยิบไปเล่นใน rank กันเยอะวันนี้อยากจะลองเล่นดูบ้างว่ามันจะโหดขึ้นขนาดไหนนะครับโอเคก่อนอื่นลืมกดไลค์กด subscribe ครับเป็นกำลังใจ gongza ด้วยครับผมและก่อนที่รับชมคลิปครับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมครับผมขอแนะนำ Termcodegame บริการเติมเกมมือถือเกมออนไลน์เปิดให้บริการมากกว่า3ปีสะดวกปลอดภัยแน่นอนครับโดย Termcodegame นะครับรับเติมเกม Overwatch 2 ด้วยนะครับโดยจะมีโปรโมชั่นให้เลือกทั้ง2แบบนะครับแบบ1คือ ID และ Password และแบบที่2แค่ UID เท่านั้นครับโดยไม่ต้องให้รหัสผ่านนะบอกได้เลยว่าคุ้มกว่าเติมเองแน่นอนครับและในช่วงนี้นะครับ Overwatch 2 Season 6 Invision เข้ามานะครับทาง Termcodegame ก็มีขายด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็น Invision Bundle Ultimate Bundle Complete Hero Collection และ Hero Collection นะครับหากสนใจแพ็คไหนสามารถติดต่อสอบถามได้เลยนะครับและนอกจากนั้นนะครับยังมีบริการเติมเกมให้เลือกอีกหลายเกมครับไม่ว่าจะเป็น ROV Valorant Call of Duty Warzone และเกมอื่นอีกมากมายครับและฝากกันไว้ด้วยนะครับสำหรับ Termcodegame ครับบริการฉับไวใส่ใจลูกค้าทักหาเพจ Termcodegame ได้เลยลิงก์อยู่ใต้ description ครับอย่าลืมไปใช้บริการกันนะครับ defense กันก่อนด้วยมาครับบาสชั่นนะครับ อีกหนึ่งตัวละครที่ถูก buff มาเยอะมากใน patch นี้นะครับดังนั้นก็เอามาลง rank กันหน่อยปกติผมไม่เล่นเลยนะตัวละครตัวนี้เอามาเล่นใน rank เนี่ย ไหนก็ buff ละเล่นหน่อยแล้วกันครับเห็นว่าช่วงนี้เล่นกันเยอะเนาะใน patch นี้ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบาสชั่นท็อปยอนนะครับเรียกได้ว่าเป็น comp 2ป้อมเลยก็ว่าได้นะครับผมด้วยความที่ใน patch เนี้ย หลักๆคือ skill เนี่ยตอนแปลงร่างเนี่ยมันทำให้มีเลือดเพิ่มขึ้นด้วยนั่นแหละฮะ อะไรกันเนี่ยเขามาอะไรกันนี่ ปืนต่างๆ reload ไวขึ้นระเบิดแรงขึ้นนู่นนี่นั่นครับเป็นอีกหนึ่งตัวที่ผมว่า patch นี้เก่งมากนะฮะไปไปไปลุยกันครับ มา เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งตัว damage ที่ เจอแท้งแบบยิงบึ้มๆนะยิงมาก่อนหนึ่งที อ้าวแล้วมีคนตายไปแล้วไง กดไปดิครับเอาตายไปอีกหนึ่งนั่นแหละฮะ โอเค เบิร์ไปดิเพื่อนโดนป่ะ ไม่ยิงไม่ยิงไม่ยิง อ่ะ กาดไปครับกาดเซนดิครับ สวยงามมากครับผมหน้าบ้านไปเลยครับ ระเบิดผมแรงโทษที แล้วเพื่อนระบับดีด้วย เย้ยเกือบตายโทษที ขอบคุณครับ ต้องถอยแล้วต้องถอยแล้วต้องถอยแล้วเราดันไกลมากแล้ว <laughs> เราดันมานานแล้ว โอ้ต้องถอยก่อนถอยก่อน ค้างดิครับตายไปหนึ่งดิ ตายไปสองดิครับ ระเบิดติด นัดเดียวเพื่อน โอ้ยแป๊บนึงเพื่อนใจเย็นใจเย็นใจเย็นนี่คือจะเอาให้ได้ใช่ไหม เอา แล้วพี่ดัน แล้วทำไมผมกระเด็นมันอ๋อน่าจะโดนต่อยปะ โอเคยิงมันจัดแล้ววันนี้แม่ คือวีวิโดยิงไกลๆครับยิงใกล้ๆเราก็กดค้างไป จริงโหดขึ้นเยอะแต่ก่อนนี่ใครหยิบตัวนี้มานี่คือคุณโทรเกมนะตอนนี้ไม่ใช่ละเก่งเก่งขึ้นมากคือจริงมันก็ควรจะเก่งมันนั่นแหละนะครับแต่ความเก่งของมันเนี้ยด้วยความที่ถ้าคุณยิงแม่นยิงดีนะผมบอกเลยว่าแท้งก็แท้งนะครับ จริง คือถ้าไม่แบบไม่จัดการก่อนอะ เนี่ยยิงมาเลยฮะอุ้ยพาร์ทเลยเหรอโอ้เยี่ยมว่ะ โว้โว้โว้ มีเมดแต่ไม่ใช้ ไปเลยครับเมดมาแล้ว โดนไหม ไม่โดนอะแต่เนี้ยได้อยู่แล้วที่เขาทำอะไรนี่ อะไรวะเนี่ย เฮ้ยใครเขาวอตวะฝั่งนู้นเหรอ อะไรวะ คืออะไรวะ คืออะไรวอตนี่คืออะไร ไปยิงไปครับยิงไป ผมว่าเรารับ damage ทุกเม็ดสวยงาม แล้วมันอย่างนี้ก็คมๆไปดิครับ What is the melody แล้วโยนไปเลยฮะบึ้มตายแน่นอนเมโลไซต่อ โอเค ไปลงไหนอ่ะ กลับไปแล้วพี่ชายระเบิดไป บึ้ม <laughs> ยิงมันดีว่ะ โป๊ะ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  เพื่อนโดนไฟอ่ะน่ะ ไปก่อนนะพีโร่เนวไดวอลคิลี่มา ขยันยิงซะด้วยผม ฝั่งนู้นยังไม่ก๊อตยงก๊อตอยู่เลยนะ รอดปะ สวยมากครับ ขอบคุณครับเพื่อนแล้วผมจะตายแล้ว พี่ฟิวสวยมากขอบคุณครับ ยิงไป นี่ผมกดแรงอยู่ใช่ไหม <laughs> ชิวจัด ยิงดีจัดทีเราซับดีทีเราซับดีฮะ เมดเรามาละ อย่า เอา พาทูไดลิสว่ะ ไม่รอดละ <laughs> โอ้ยยิงไป6,000เลยเหรอ เดือดจัดว่ะเป็นการกดแรงที่เดือดมากเมดผมมี เฮ้ยอาจจะต่อนะจะต่อนะเมื่อกี้เราดิวกันไปฮะ ซอมบ้ามาเหรอ โอเค ต้องรอ ขอฮิวเฉยจะ group up ครับจะ group up รอก่อนต้องรออ่ะยังไงก็ต้องรอเพราะว่ายังไงฝั่งนู้นก็ต้องดันมา
Please don't die.
โอเคครับ ไปละครับ บึ้มบึ้มบึ้มเรียบร้อยดิครับ กดไฟกดไฟ แล้วสวยแล้วโยมสวยๆเลยฮะ กดค้างไปเลยครับ บึ้มไปเรียบร้อย ยังไม่ตายสวยครับ เมื่อกี้ ultimate โดน artillery โดนครับเรียบร้อย โอ้โหยิงมันจัด <laughs> มาครับผมเต็มตัวลุยกันต่อกับ Bastion tank เราเก่งด้วยครับดู tank damage ดิ เดือดอยู่ เราก็ยิงอย่างเดียวเลยผมบอกเลย <laughs> ยิงแบบยิงยับยับ แต่ต้องบอกว่าแท้งเก่ง sup เก่งด้วยนะครับต้องบอกอย่างนี้ ไปครับ โอ้ของโปรดของอร่อยกับไลฮาร์ดเลยครับชอบเลยฮะ ของโปรดเลยฮะไลฮาร์ดเนี่ย ยิงไปดิครับระเบิดโดนไหมไม่โดนถอยก่อนแต่ข้อเสียของหลักๆของตัวนี้ก็คือเราตัวใหญ่ฮะ นั่นคือข้อเสียเลยนะ สวัสดีพี่ชาย กดค้างดิครับรออะไรล่ะฮะ ไปดิ ได้อยู่ดันไว้ต่อ มันจะมาพินผมโอ้โดน โอ้ไม่ตายเว้ย ยิงหลังนี่ครับไม่ตายก็ยิงหลังนี่ครับรออะไรล่ะฮะ ดึงกลับไปแล้วดึงกลับไปแล้วริปเปอร์มา ว่าไงครับ โดนเบิร์ไปดิโดนเบิร์ไปดิ แล้วผมมา กดค้างครับไม่ออกฮะไม่ออก ไปเลยครับตืดตืดตืด บึ้มบึ้มบึ้มหรือปกป้องชีวิตเอาแล้วผมติดอะไรนี่ เอา <laughs> ผมติดต้นไม้ <laughs> นี่ผมโยนเกมหรือเปล่าฮะEMP ที่ไม่ได้โดนเพื่อนชุบ สุดยอดครับ แล้วจะยิงยังไงดี โอ้ยิงใครดีอ่ะ โอ้ฟีเดบาซิโยมาอย่างนี้ไม่น่ารอด ไม่เป็นไร <laughs> เฮ้ยเราแพ้นี่ฮาเลยนะจริง ทีมน่าจะด่าแล้วโดดมาเซมิกสแลมแล้วผมไปแล้วฮะฟาลานาโนบูทไปฮะ ไปเพื่อน ไหวไหม แล้วสวยแล้ว hammer down ไปหนึ่งทีกูว่าไหม โซเจอร์มันยิงฟรีอ่ะเราได้ไปอีกหนึ่ง โซเจอร์มันยิงฟรียังไงล่ะ กดค้างไว้ก่อนฮะกดค้างไว้ก่อนนั่นแหละ ยิงมาก่อนยิงมาก่อนนั่นแหละ ฝั่งนู้นก็ไกลอยู่ฝั่งนู้นก็ไกลอยู่ เอาอุ้ย เยอะ
Come back, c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 ome back.
เกมเพื่อบอก come back come back come back แล้ว ได้แน่นอนอย่างนี้ อุ้ย ไม่รอด เมื่อกี้ถ้าได้แล้ว คือฟาราพยายามยิงโซเจอร์คนเดียวแล้วเนี่ย เข้าใจครับเพราะว่าโซเจอร์เขาปวดเราพอสมควรนะแล้วเพื่อนเรากำลังดันไป หนึ่งทีสุดท้ายครับ Got you in my sight จากข้างบนครับ โดนไปหนึ่งเมอร์ซี่ไปแล้วสองต่อยตายไปแล้วโดนสามสี่อุ้ย ยา เฮ้ยพี่ชายเราต้อง โอเคครับ อยากจะกดให้ตาย อุ้ย มันไม่ ตายดิ
Ratio or something, dude. Come on, lah. Just play something simple. It's obvious your Pharah
โทษทีโทษที ไปครับ ฝั่งนู้นอันนี้เลยเหรอ ยากอยู่หา ultimate เลยแล้วกัน โอเคครับ มาเอาผม บึ้มไปหนึ่งที Rocket Barrage ใส่หน้าฮะ ไปดิครับ อันนี้ตายแน่นอน ได้ เรียบร้อยเรียบร้อย พี่บัวคนสุดท้าย สวยครับ nice ผมก็หิวไปหน่อยฮะยิงมันเหลือเกินแต่ยิงมันจริงอันนี้ยอมรับโอ้เพิ่งเคยเอามาเล่นแรงครั้งแรก บาชั่นโหดจริงนะครับ โอ้วีโน่เฮ้ยแต่เขาเล่น snipe เก่งนะคนนี้ยิงแม่นมากครับ ไม่ยิงมาหนึ่งหัวแล้วโป๊ะสองฮะ หลังจากนั้นผมก็สวัสดีครับ ยกไปหนึ่งทีแล้วผมยิงปาดหมดนะฮะ ตรงนู้นรวมหมดเลยฮะ ดูเดือดจัด ชอบว่ะเฮ้ยมันสนุกมากสนุกจริง ดูเดือดมากเลยโหต้องเป็นเมนแล้วมั้งตอนเนี้ย <laughs> ขอลุยแรงอีกสักเกม เกมที่แล้วมันสั้นไปแหมวันนี้อยากจะลุยแรงเฮ้ยมันเก่งจริงเก่งจริงจนต้องลุยสักเกมนึงครับมาสำหรับบาชั่นครับ let's go let's go ลุยครับทุกคน ไปฮะ มาเราโฟกัสกับตัวละครตัวนี้ damage มันแรงจริงใครเป็นคนแม่นๆนะตัวนี้ aim แบบตอนที่แปลงร่างเป็นป้อมแล้วยิง แป๊บเดียวเท่านั้น ฮันโซ แล้วผมก็ยิงได้นะครับแล้วผมก็ยิงได้นะครับ ผมก็ยิงได้นะครับ กดค้างดิครับโอ้โห JQ ด้วยอย่างนี้ โอ้โหของอร่อย แล้วสวยมากครับปล่อยไปอ่ะ ไม่เอาไม่เอาไม่เอา โอ้แต่โดนขนาดนี้ไม่ไหวเหมือนกันเมื่อกี้ต่อแปลงร่างเป็นป้อมก็ไม่น่ารอดนะ ยิงเพื่อนยิงมัน นั่นแหละเอาอะไรวะเนี่ย แล้วเพื่อนเราตาย แทงเราตายเมื่อกี้ ซับเขาตายฮะแต่แทงตายนี่ก็ยื้อยากอยู่ ผมกำลังเดินแต่ข้อเสียเลยตัวนี้ฮะ mobility มันน้อยครับนั่นแหละฮะสาเหตุที่เขาต้องบัฟเรื่องเลือดมา อุ้ย กดค้างไปครับ บึ้มไปดิครับ ผมควรยิงแท้งก่อนเหรอวะเนี่ย โอเคฮะ บึ้มไปฮะสวยครับแล้วกดแท้งดิครับอย่างนี้ มันยิงผม นี่แน่ บึ้มไป สวยครับ แต่แท้งมันเลือดมันเยอะไง อยากจะลดเลือด เอายิงระเบิดติดอีก แต่เสียว power bomb เหมือนกันนะ power bomb น่าจะตายเลยฮะยังไง power bomb damage มันแรงอยู่แล้ว ก็เป็นเป้าหมายให้ power bomb เหมือนกันตัวนี้ บึ้มไปหนึ่งที มีป้อมฮิวอยู่ เมดเปล่า เพิ่มเลือดก่อน ตัวติเมดมาแล้วแล้วยิงมาก่อนหนึ่งที เต็มที่แล้วพยายามยิงแล้วเมื่อกี้ โอ้ got you my side ครับ น่าจะได้อยู่ โอเคครับถือว่าสวยฮะ อันนี้สู้กันเดือดอยู่นะ กำลังเดินไปแต่ damage นี่เรื่อง damage นี่ยอมรับจริงว่าบาสชั่นเป็นตัวทำ damage ได้เยอะมากนะครับ ขอแค่ว่าช่วย heal อ่ะจริงแค่นั้นพอ ไปฮะแล้วเพื่อนเราเล่นกันถึงหน้าบ้านเลยฮะ มาแล้ว power bomb แล้ว Annihilation ใส่เลย เอา ทำไปถึงความฝันนี่ครับ <laughs> เราได้ไปหนึ่งก็ยังสวยอยู่ เอาบอมแน่ๆ นี่แน่ กดค้างครับ หนีไม่พ้นคือเป้ามันใหญ่จริงมันต้องบอกว่าเมื่อกี้จังหวะเมื่อกี้คือผมควรเปลี่ยนเป็นร่างธรรมดา นะ มีเมทละ เมื่อกี้เสียดาย ด้วยความที่ไป Annihilation แล้วฝั่งนู้นเขา Matrix มาใส่ฮะ <laughs> หายไปเลย ไปครับตืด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  บึ้มบึ้มบึ้มไปดิ ได้นะเลือดหายเยอะนะ ได้ไปหนึ่งฮะ กดค้างไปครับ ไม่รอแล้ว
Ending.
ตายฮะ เมดเรามีไหม มี power bomb อยู่ ผมต้องปล่อยไปแล้วนี่ปล่อย power bomb ไปแล้ว
No
แล้วเขาไปทำอะไรแบบนั้นน่ะ โอ้ยเกือบตายน่ะ 90% สวยครับ เวลีกูด ไปสลับฝั่งไม่สลับฝั่งสลับด่านเปลี่ยนด่าน <laughs> ไปครับลุยกันต่อ สนุกสนานจริงตัวนี้ damage มันแรงมาก <laughs> damage มันแรงมาก ไปฮะลูซิโอ boost มาแล้ว boost แค่นี้เหรอ ว้าว boost ให้เราไปไวสุดนะ ของน้องมิเจเอ้ยจังแรดว่ะ ก็ดีครับก็ยิงเนี่ยครับรออะไรล่ะ กดค้างกันไปเลยครับ เอาแล้วเป็นเทเซอร์โดนแทน เทเซอร์มารับ damage แทนเฉยเลย แล้วติด กดอยู่ ไม่ตายดิ บ้าเลย เอาเลือด โอ้เกือบตายน่ะ ไปครับ โอ้ยิงใครดี สวยอยู่ อ๋อได้เฉยได้เฉยมา ไปครับแล้วเราเข้า point เลยดิครับรออะไรล่ะฮะ อ้าวสวัสดีครับพี่ชาย สวยว่ะ โอเคกลับก่อน โป๊ะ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  เบิดไปหนึ่งทีบึ้มสวยมากครับเรียกว่ากลับไปเกิดใหม่ โอ้จังแรด โอเคโอเคถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อน อ๋อฉันจะมาละ เมจนี่เก็บไว้จังหวะดีๆดีกว่าฮะ โอ้ มันยิงทะลุมาได้ดิ ก็จะไฮไนเลยเหรอ นาบูแล้วฮะนาบูก็นาไฮนายเลยครับ เย้ยพี่ชาย ก็อยู่ไม้ซ้ายแล้วปล่อยกันหมดทุกอย่างฮะ มันก็ตายเหมือนกันนะไปดูแต่ใครอ่ะ เพื่อนเราใส่เลยฮะ เพื่อนเราใส่เลย โอเค <laughs> ไม่มีฮิวแล้วฮะ เดินหาฮิวกันเอง มันเพิ่มเนี่ยกดฮิวเพิ่มเลือดเนี่ยกดแปลงร่างป้อมเพิ่มเลือดเทปะ ยิงไปหนึ่งทีติดบึ้มไป ไปเลยครับรออะไรล่ะฮะตืดตืดตืดเมดเปล่า เมดเปล่า แล้วบึ้ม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 มารออยู่ว่าต้องเดินมาฮะ ผมดักเขาอยู่ว่าเขามาแน่นอน1 2 2ที่เมด น่าจะไม่ทันละมั้งผมว่าน่าจะ GG บาชั่น มาทำไมล่ะพี่ชาย กดค้างไปฮะ ไม่ต้องมาเพื่อนเรียบร้อยฮะ สุดยอด GG กันไป ดุเดือด ดุเดือด damage 9,000 ออกไปแล้ว <laughs> very good very good ครับดูเดือดมากๆเลย ว้า Help the sunrise Captive Sun ครับ สวยๆ อ๋อช็อตนี้เลยฮะ หมวติเมทพอดีด้วยดิ อ๋อแล้วโดน อ๋อได้ยิงเองนะอ๋อที่ตายคือนี่นะฮะ ที่ตายคืออะไรนะ แทงฮะ สุดยอดโอ้มันจริงว่ะดูเดือดมากครับผมก็เรียกว่าเป็นตัว damage หนึ่งตัวที่ลองมาจับเล่นดูเฮ้ยมันเก่งจริงๆยอมรับเป็นอีกหนึ่งตัวที่ผมว่าโหดมากใน rank นะครับผมในตอนนี้นะ สำหรับบาสชั่นนะครับโอเคประมาณนี้แล้วกันครับสนุกสนานจริงๆไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ครับเป็นกำลังใจ gongza ในผมสำหรับวันนี้เอาไว้เห็นครับ สวัสดีครับมันจริงมันจริง